สวัสดีครับ ผมอยากถามท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้านนะครับว่า ช่วงนี้คุณถูก รังควาน ให้ ทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่อยากทำบ้างไหมครับ ผมโดนทุกวัน ยู TikTok กับไอหน่อยดิ นะครับเนี่ยสองคนนี้ส่วนส้มนะครับก็ไปรังควานเจมทุกวันเนี่ยมาเต้นด้วยกันหน่อยสิ TikTok อ่ะมีใครเป็นบ้างไหมครับ ถ้าเป็นนะครับโทรมาที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับเรามีที่ที่คอยช่วยคุณนะครับเดี๋ยวเราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปจัดการให้ผมไม่ได้เกลียด TikTok นะตอนแรกอะแต่ช่วงโควิดเนี่ยผมเริ่มรำคาญแล้ว เยอะมากอะผมอยู่บ้านผมก็โดนเดียแล้วนะมาออฟฟิศเจอส้มอีกทั้งวันจริงๆเดียเป็นคนขี้อายนะครับไม่ค่อยกล้าแต่มี TikTok นะโอ้โห ชอบกินกล้วยอะไรก็ไม่รู้อะมีอะไรไม่ชอบกินกล้วยมีเต้นอยู่คนเดียว สุดยอดมากนะถ้าคุณเจอเจ้าของแอป TikTok ขอต่อยมันสักทีหนึ่ง อ่ะวันนี้เรามาร้านอาหารอะไรครับ รสดีเด็ดอ่าคนงงใช่ไหมว่ารสดีเด็ดมี Delivery ด้วยเหรอเขามีปลาส้ม Hungry Hub จัดให้ถ้าคุณอยากทานอาหารร้านรสดีเด็ดสั่งได้ที่ Hungry Hub เท่านั้นนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้นะครับติดต่อผ่านเราไปเท่านั้นนะครับเราหาของดีมาให้คุณรับประทานนะครับวันนี้มีอะไรบ้างเท่าที่ดูนะครับกะเพราเนื้ออีกแล้วทุกร้านนะครับกูกินกะเพราทุกวันเชื่อป่ะเดียทำกะเพราให้ผมทานอร่อยมากนะผมบอกเลยเดีย
ทุกเทปเหมือนกัน
พูดทุกเทปป่ะพูดทุกเทปเหมือนกันรายการ MyQuest ตอนนี้คือมีกะเพราทุกเทปนะครับแต่เดียทำกะเพราอร่อยจริงๆเดี๋ยวใครอยากดูคอมเมนต์มานะเดี๋ยวจะให้เดียทำให้ดูแต่เดียเป็นคนที่แปลกนี่ไม่ได้เผาแฟนนะถ้าอยากให้เดียทำกะเพราเนี่ยมันจะต้องเป็นเหมือนแบบโหราศาสตร์ทุกอย่างจะต้องตรงเป๊ะมันถึงจะอร่อยก็คือถ้าเดียทำอยู่เนี่ยต้องล็อกประตูบ้านปิดวิทยุปิดทีวีเปิดแอร์ให้เย็นและปกติเดียจะทำอร่อยถ้าหมาเห่าขึ้นมาเสร็จปั๊บเดียทำพังเลยถ้าผมเดินออกมายูใส่พริกเพิ่มอืมพังเลยห้ามไปกวนต้องปล่อยให้เขาปลีกวิเวกทำกะเพราให้พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเรียกเราเองถ้าไปติอะไรนิดนึงนะ ไม่อร่อยละยากมากดาวมันต้องตรงเป๊ะใช่ไหมยู
ไม่อร่อยทุกครั้ง
อ๋อโอเคโอเค อยากให้เห็นหน้าตอนไม่อร่อยจังเลยไม่อร่อยแล้วไม่ต้องกินไม่ต้องกินไม่อร่อยแล้ว
ตั้งกล้องดิพี่
เออจริงเดี๋ยวคราวหน้าผมจะตั้งกล้องให้ดูนะแต่เดี๋ยวให้เดียทำให้ดูเพราะว่าเดียทำกะเพราอร่อยจริงๆทุกครั้งที่ผมจะพูดนะผมจะบอกว่านี่คือไข่เจียวนี่คือไข่เจียวแล้วมันไม่ใช่นี่คือไข่เจียวมันไม่รู้เป็นอะไรอ่ะไม่จะออกแต่ไข่เจียวได้ไข่ดาวไม่ใช่ว่าไม่รู้นะแต่ลืมคิดไม่ออกนะครับอันนี้เหมือนข้าวผัดเด็กอ่ะเหมือนตอนเราเด็กๆแล้วเราไม่ชอบกินผักอ่ะ ข้าวผัดหมูนะครับสเต็กปลาแซลมอนกับฟักทองผมไม่ชอบกินฟักทองนะครับแครอทหน่อไม้ฝรั่งเดี๋ยวจะเล่าเรื่องหน่อไม้ฝรั่งให้ฟังนะครับอันนี้สปาเกตตี้ขี้เมาป่ะน่ากินมาก ดมทีนี่ไม่ต้องเที่ยวผับเลยเมาแล้วเมาแล้ว Pork chop T-bone steak นี่คือโทมาฮอคนะครับทำไมเขาถึงเรียกโทมาฮอคเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมมันเหมือนขวานขวานที่เขาเคลี้ยงอีเดนแดงเห็นป่ะ ไม่รู้เหรอส้ม
ไม่ใช่ขวานคว้าหน้าดำ
อ่ะโทมาฮอคอะมันชื่อมันมาจากไอ้ขวานโทมาฮอคอะที่เขาเคลี้ยงกันไอ้ดินแดงใช้อะจริงๆมันคือ ribeye มันคือส่วนเป็น ribeye แต่ว่ามันติดกระดูกไปด้วยเหมือนด้ามจับของขวานแต่อันนี้คือเขาคงทอดเป็นโทมาฮอคมาแล้วแล้วก็ตัดกระดูกออกมาให้เราเพราะไม่งั้น delivery มาไม่ได้ใช่ไหมอันนี้คือเห็ดกับกระเทียมนะครับอันนี้น่าทานกลิ่นหอมมากนะครับแล้วก็ผักรวมมีน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มซอสพริกไทยดำ อ่ะแต่วันนี้มีกะเพรานะครับ MyQuest at กะเพราตลอด X กะเพรา กูกูแนะนำไปแล้วนี่หว่า แนะนำไปแล้วรอบหนึ่งกลับมาอีกทีกูจะแนะนำอีกทีนึงอาหารมันเยอะเกินนะครับจริงๆเขาไม่ได้ให้เราทานคนเดียวเนี่ยอันนี้มันเป็นเหมือนทานเป็น Family ใช่ป่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้
ซึ้ง น้ำตาไหลเลย ข้าวอ่ะ มันอร่อยมากอ่ะมันฟังดูเวอร์นะมันเป็นข้าว Delivery อ่ะแต่ทำไมข้าวมันอร่อยขนาดนี้วะ คือกะเพราคือกะเพราอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นกะเพราที่อร่อยมันมีกะเพราไม่อร่อยอยู่แล้วแหละแต่เนี้ยกะเพราที่อร่อยไม่ได้เป็นกะเพราพิสดารอะไรนี่คือกะเพรา standard อ่ะคือถือว่าอร่อยมากๆแทนที่เป็นเนื้อบดเนื้อชิ้นบางๆก็เป็นเนื้อที่ชิ้นใหญ่ๆหน่อยเป็นดูเป็นลูกเต๋าหน่อยเนื้อก็นุ่มดีนะครับผมว่าถ้าเผ็ดกว่านี้นิดนึงจะดีนะครับแต่รสชาติโดยรวมถือว่าโอเคนะครับแต่พอผมทานกับข้าวเมื่อกี้อ่ะคือไม่ได้บ้าเลยเว้ยอืม โยข้าวมันอร่อยมากมันงงอ่ะช่วยอธิบายหน่อยดูลองดู เดี๋ยวทำให้คำหนึ่ง
อันนี้มันเหมือนเป็นแบบพริกพริกแห้งนิดนึงเนาะ
ลองดูกินเข้าไปมันแปลกอ่ะอันนี้มันไม่ถูกอ่ะ เคี้ยวครบๆไปมันเหมือนข้าวมันอร่อยอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหม ส้มมาลองดิอ๋อกินเนื้อไม่ได้
ข้าวมันเป็นเม็ดเม็ดดีอะแล้วมันก็ไม่ได้แข็งอะมันเป็นเม็ดที่แบบกินแล้วมันก็แบบนวลๆไปอะนะ
เออ
พัง
ไข่แดงกูแตกเลยคือผมอยากให้คนดูข้าวเราจะพูดไปกี่ครั้งมันก็ดูเหมือนว่าแบบมึงก็ชมเขาไปหมดอะ
ขออีกคำ
ไม่ใช่ของยูอยู่นู่นช้อน อ้าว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 เขาเห็นกันทั้งประเทศนะเบบ
ตัดออก
ไม่ตัดไม่ตัดออก
แต่ว่าอร่อยจริง
ไม่อยากรู้ว่าข้าวอร่อยมากแต่เมื่อกี้พอทานข้าวปกติอ่ะมันก็ไม่ได้พิเศษพิเศษอะไร ไม่พิเศษอะไรนะครับแต่มันอร่อยบางอย่างอ่ะมันก็อธิบายมาเป็น อารมณ์ได้เท่านั้นอ่ะเราจะอธิบายแยกชิ้นส่วนมาอธิบายมันยากมันแบบข้าวสุกดีทุกอย่างมันเป็นเม็ดดีรสชาติข้าวก็เป็นรสชาติข้าวอ่ะมันอธิบายไม่ได้เว้ยว่าทำไมมันถึงอร่อยผมอธิบายไม่ได้ว่าทำไมข้าวนี้มันถึงอร่อยผมรู้สึกได้แค่อารมณ์แต่ว่าหาเหตุผลให้คุณไม่ได้ผมบอกตรงกินที่ร้านบางทีข้าวมันก็ไม่อร่อยข้าวอร่อยหายากนะคือข้าวมาตรฐานมันก็สูงอยู่แล้วมันส่วนมากข้าวที่เราทานกันที่บ้านเรามันก็อร่อยแต่อันนี้มันแปลกเว้ยมันเป็น feeling ของข้าวมันได้รสดีเด็ดสั่งแค่ข้าวได้ไหมครับอยากรู้เผื่อจะได้สั่งไปทุกมื้อนะครับอร่อยจริงนะเรื่องข้าวเนี่ยบอกผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวโทรถามทางร้านเขาด้วยว่าข้าวเขาทำอะไรพิเศษป่ะต่อมาข้าวต่อเลย อืมข้าวแม่งอร่อยจริงว่ะข้าวผัดเนี่ยมันมีหลายรสนิยมร้านข้างทางอะไรเงี้ยที่เขาผัดแบบ นึกออกว่าเหมือนออกสงครามอ่ะจิงแฉงท้องตุ้งติ้งตังตอง ไฟลุกๆอ่ะนั่นอ่ะส่วนตัวผมก็ชอบแบบนั้นมันอร่อยมันมีกลิ่นไม่ไหม้ข้าวไม่ไหม้หน่อยได้ความรู้สึกแบบผัดด้วย professional อ่ะบางคนชอบกินข้าวผัดแบบในภัตตาคารทุกอย่างปรุงรสมาด้วยแบบตวงมาอย่าง perfect บางคนชอบทานแบบข้าวผัดพ่อแม่ทำที่เป็นแบบข้าวผัดเด็กอ่ะนึกออกปะมีผักนิดนึงแครอทน่ารักน่ารักใส่ลงไปด้วยอันเนี้ยข้าวอ่ะเหมือนข้าวข้าวผัดโปรที่แบบข้างทางเยาวราชทำอะไรอย่างเงี้ยนะแต่รสชาติเนี่ยเหมือนอารมณ์เหมือนข้าวผัดตอนเราเด็กๆแม่ทำให้ทานแต่มันมีความไม่ไหม้ของข้าวอยู่ด้วยผมก็เลยชอบมันมันเป็นการ mix ที่ดีถ้าใครเข้าใจที่ผมพูดเรื่องข้าวผัดเนี่ยก็น่าจะแบบเข้าใจอยู่ว่ารสชาติอันนี้มันจะเป็นประมาณไหน
อยากรู้ไหมข้าวผัดอะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัดมันเนื้อ
อ๋อ ข้าวผัดมันเนื้ออืมอร่อยดีอ่ะอันนี้ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะกินข้าวผัดมันเนื้อไม่เคยกิน แค่ฟังก็น่าทานใช่ไหมผมชอบนะถามว่ากะเพราเนี้ยถ้าเดียไม่ทำกะเพราให้ผมถามว่าผมจะสั่งไหมผมสั่งนะคือมันทานแล้วอร่อยเลยโดยเฉพาะข้าวข้าวผัดเนี่ยกินทุกวัน ผมคงไม่สั่งกินทุกวันมันจะเลี่ยนแล้วมันจะมันจะเยอะไปอะแต่รสชาติแบบนี้ซึ่งรสชาติมันแรงอะรสชาติของเนื้อมันแรงผมว่าเรากินแบบอาทิตย์ละครั้งเงี้ยอร่อย ลุย
โค้กต้องเข้าแล้วล่ะ
ข้าวยังโคกถ้ายังไม่เข้าเดี๋ยวทำให้ดู โคตรสดชื่น ร้านนี้ทำพวกเนื้อหมูเนื้อวัวน่าจะดีเพราะว่าเขาใช้เตาถ่านได้กลิ่นเลย ผมชอบ กินแบบธรรมดาก็อร่อยกินจิ้มซอสก็อร่อยถ้าคนไทยชอบทานหมูแบบนิ่มๆอ่ะอันนี้จะแข็งหน่อยเป็นเพราะว่ามัน delivery มาด้วยแหละแต่ถือว่าอร่อยรสชาติได้เลยเราไม่ได้ไปกินที่ร้านเขาเราก็ไม่รู้ว่าที่ร้านเป็นไงส่วนตัวผมอ่ะหมูนะไม่ใช่เนื้อนะถ้าหมูอ่ะแข็งๆเนี่ยผมชอบผมชอบหมูกับไก่ที่มันแข็งๆหน่อยแห้งๆหน่อยแต่คนไทยส่วนมากจะไม่ชอบคนไทยชอบนิ่มๆ ปกติส้มกินปะเจมกินปะยูชอบกินปะ ถามแฟนว่าชอบกินไหมแฟนทำเงี้ย อายุอะไรเนี่ยแปดสิบปะ ใครไม่ชอบทานนะผมแนะนำให้ไปทานนะวิตามินซีก็เยอะแถมยังเป็นอาหารน้อยชนิดที่ขับน้ำออกจากร่างกายเราด้วยอาหารแบบนี้เขาเรียกว่า diuretic diuretic มันจะขับน้ำออกผู้หญิงที่รู้สึกบวมน้ำทานนี้ไปมันก็จะขับน้ำออกไปเราจะได้ไม่บวมน้ำนะครับลองทานดูช่วยได้เยอะตอนแบบประจำเดือนมาอะไรมาบวมน้ำนี่มันจะมีกลิ่น ไม่ต้องคิดมากบางคนชอบเชื่อว่ามันเป็นเพราะอ๋อมันฟอกไตนู่นนี่ไม่กลิ่นนั้นมันเป็นเพราะมันมีสารในนี้ที่ทำให้เกิดกลิ่นนั้นขึ้นมามันจะเป็นกลิ่นของหน่อไม้ฝรั่งอ่ะไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือมันช่วยขับน้ำออกส่วนผู้ชายบางคนที่ชอบเล่นกล้ามบึกๆแต่บางทีมันบวมน้ำเพราะอาจจะทานเกลือทานอะไรเยอะพอบวมน้ำเสร็จปั๊บกล้ามมันจะไม่ชัดถ้าคุณอยากกล้ามชัดนะหน่อไม้ฝรั่งครับ
แสดงว่ายูไม่ค่อยได้กินใช่ปะ
ไม่อันนี้อ้วน ผมอยากเล่าเรื่องนึงให้ฟังมากเลยแต่คุณต้องรอฟังจนท้ายตอนท้ายคลิปเกี่ยวกับเห็ดผมเกือบไม่ได้อยู่ทุกวันนี้เพราะเห็ดหรือว่าใครอยากฟังเรื่องนี้นะเตือนด้วยนะบางทีแบบคนแม่งรอแล้วลืมเล่ามาสปาเกตตี้ขี้เมาด้วยนะครับ ชอบ ชอบสปาเกตตี้ขี้เมามาก
ไม่ใช่สปาเกตตี้ขี้เมา
เมาแล้วคืออะไรอ่ะ
สปาเกตตี้ผัดกะเพราหมูคุรุบุตะ
อ๋อแต่รสชาติมันสปาเกตตี้ขี้เมามากนะเมาแล้วสปาเกตตี้กะเพราหมูคุโรโบตะแต่อร่อยเหมือนขี้เมาเลยรสชาติเผ็ดมีกลิ่นกะเพราผสมผสานกระเทียมกับหมูดีๆอ่ะอร่อยเหมือนกับเหมือนเลยถ้าใครชอบสปาเกตตี้ขี้เมาผมบอกเลยคุณชอบนี้นั่นอร่อยเส้นเนี่ยกำลังดีมี al dente นิดนึงแต่ว่าถ้าเราทำเมนูไทยมันไม่จำเป็นต้อง al dente ก็ได้แต่อันเนี้ยถ้านี่คือสุกนี่คือ al dente มันอยู่ตรงกลางจริงๆกูแค่บอกว่ามันอยู่ระหว่าง al dente กับสุกก็ได้วะไม่ต้อง ผมชอบกินแบบ pork chop หรือเนื้อแล้วมีสปาเกตตี้อยู่ด้วยอ่ะนึกออกป่ะเป็นข้างเคียงอ่ะ แล้วกินสปาเกตตี้ขี้เมามันช่วยตัดกันดีอร่อยแนะนำนะ ร้านนี้อร่อยมาก อืมเขาตัดมาให้เราด้วยเนื้อนิ่มมาก เนื้อร้านนี้ดีมากอร่อยมาก นุ่มดีมีกลิ่นไม่ไหม้ของถ่านโอเคเลยอะ เราทานคนละส่วนนะทีโบนมีสองส่วน หืม เนื้อดีมากคนไทยเดี๋ยวนี้ชอบทานโทมาฮอคชอบอะไรฮะผมชอบทานทีโบนทุกครั้งที่ผมไปกินสเต็กผมจะสั่งทีโบนเพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันได้สองส่วนมันมีส่วนเนื้อฝั่ง tenderloin กับฝั่ง striploin มันถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่เซอร์ลอยผมจำไม่ได้เราก็เลยได้ทานสองอย่างแต่ผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งอะพระเอกมันติดคุกแล้วมันขอมื้อสุดท้ายก่อนมันจะโดนประหารชีวิตว่าอยากกินอะไรมันขอกินสเต็กทีโบนมันกินเสร็จปั๊บก็นั่งคุยไปเรื่อยเสร็จมันหยิบไอ้ตัวทีอะไอ้ตัวเนี้ย แต่ถ้ามันเป็นชิ้นหนามันไม่อ่อนมันจะเป็นแข็งเป็นกระดูกมันกินเสร็จปั๊บมันหยิบอย่างเงี้ยแล้วก็ แทงอีกคนหนึ่งฆ่าอีกคนหนึ่งได้ผมเลยรู้สึกโอ้โห ทีโบนมันใช้เป็นอาวุธได้ด้วยผมก็เลยชอบมากนะครับไม่รู้เรื่องอะไรจำไม่ได้ละทีโบนนี้ผ่านเลยผมแนะนำเลยนะครับใครอยากกินสเต็กดีๆสั่งร้านนี้ได้เลยเดี๋ยวเรามาลองโทมาฮอคบ้าง โทโมฮอคก็อร่อยแต่ถ้าผมไม่เจอทีโบนนี้นะโทโมฮอคเนี้ยจะอร่อยมากเลยแต่ มันต้องเป็นพระรอง ของพระเอกตัวนี้สเตฟาน ทีโบนถ้าผมไม่ได้ชิมทีโบนนะผมทานแค่โทโมฮอคผมว่ามันจะอร่อยมากเลยแต่มันดันมีทีโบนเนี้ยทีโบนวันนี้ perfect มากถ้าชิ้นหนากว่านี้ผมก็จะดีใจกว่านี้แต่อันนี้คือถือว่าไม่ได้เป็นชิ้นบางมากก็ก็โอเคแต่เมืองนอกอะทีโบนจะหนาไงรสชาติเนี่ยไม่มีติเลยอันนี้คือครบเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นสเต็กที่อร่อยมากราคาเท่าไหร่ส้ม
สามร้อยหกสิบ
คุ้มมากนะอร่อยมากอร่อยจริงๆผมบอกเลยว่าอันเนี้ยถ้าคุณต้องสั่งได้แค่เมนูเดียวสั่งอันนี้ไปเถอะเห็นสังเกตผมใส่เกลือหลายครั้งไหมเจมเห็นป่ะผมใส่ไปสองสามรอบไม่เค็มเลยรสชาติที่ผมจะอธิบายคือรสชาติมันเข้าไปอยู่ในเนื้อได้ยากเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันก็จะมีความชุ่มชื้นจากเลือดจากอะไรอยู่แล้วเนี่ยพอเราย่างไปเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยข้างนอกอ่ะมันก็จะปิดเข้าใจไหมเหมือนเราแบบซีลภายนอกที่ผมบอกว่าเราต้องย่างฝั่งนึงให้มันสุกแล้วก็ค่อยเปลี่ยนอีกฝั่งเพื่อเก็บให้ความชุ่มชื้นของเนื้อมันอยู่ไม่งั้นเนื้อมันก็จะแห้งมีหนังสติ๊กป่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมหลุด
หนูว่าพี่จะไปยิงอะไร
เนี่ยผมหลุด อ่ะถ่ายยังแต่ผมว่าอันนี้แม่งรู้สึกอันนี้มันคือโทโมฮอคจริงใช่ไหมส้มมันดูรสชาติมันไม่เหมือนไม่เหมือน ribeye อ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ป่ะ
เนื้อสันนอกเนื้อสันนอกเนื้อสันนอก
ฝ่าที่เขาเคลี้ยงอีเดนแดงเห็นป่ะ อ่ะแล้วมึงไม่บอกกูอะส้มถ้าใครเห็นว่าผมผมแบบเบี้ยวๆไปนี่คืออย่าไปคิดมากนะหนังสติ๊กมันหนังยางอ่ะมันขาด โอ้โห
ไม่ไม่มันจะได้แน่น
นี่มันสอบปากคำนักโทษชัดๆแฟนผมเอาผ้าม่านไปทำเป็นม้านแล้วก็เอายางจากม้านที่ทำจากผ้าม่านมาเป็นไอ้ยางผูกผมผมได้อันเนี้ยมันไม่ใช่ ribeye แน่นอนอ่ะผมดูรสชาติแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันคืออะไรนะ
เนื้อสันนอก
เนื้อสันนอกคืออะไรมันรู้สึกเหมือน tenderloin อ่ะผมไม่รู้มันคืออะไรอ่าเนี่ยมันเนื้อสันนอกนะมันไม่ใช่ ribeye มันไม่ใช่ ribeye นะมันไม่ใช่โทมาฮอคผมก็ว่าแล้วโทมาฮอคมันคืออันไหน
โคโรโมฮอกหมูคุโรบุตะ
อ๋อ pork chop นี่คือเขาเรียกโทมาฮอคอ่ะโอเคอ่ะนั่นแหละครับ pork chop หรือไม่ก็โทมาฮอคก็ได้ครับสั่งได้นะครับทีโบนอร่อยมากบอกเลยสันนอกก็ดีสันนอกแค่ไปอันนี้อะไรปลากระพงวะ <laughs> ปลาแซลมอนเนี่ย ผมไม่เข้าใจนะคนต่างชาติอ่ะมันกินซีฟู้ดกันได้ไงเพราะมันไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดตอนผมเดินทางไปอเมริกามันมี lobster ที่ดีมากๆดังเรื่อง lobster มากนะครับเขากินกับมะนาวกินกับเนยเนยละลายแล้วอ่ะกินกับซอสแบบ tartar sauce อย่างเงี้ยคือกินได้แหละแต่ว่ามันไม่เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้าไม่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปผมไปญี่ปุ่นไปอะไรผมก็กินแล้วไม่อร่อยอ่ะมันไม่สุดอ่ะมันต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะซีฟู้ดอ่ะไม่ได้หมายถึงอันนี้นะไอ้กินแซลมอนกินอะไรอย่างเงี้ยมันกินโดยไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมันมันก็อร่อยแต่ว่าหมายถึงว่ากุ้งอย่างเงี้ยปูเนี่ยอย่างปูทาราบะที่วันนั้นเราไปทานกันอ่ะก่อนที่โควิดจะระบาดอ่ะผมรู้สึกว่ามันอร่อยเพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะด้วย หืมปลาแซลมอนอร่อยเหมือนกันส้มชอบกินปลาใช่ไหมอืมเดี๋ยวเก็บมาให้ส้มทานนะครับอร่อยมากกรอบนอกนุ่มในรสชาติแน่นมากไม่ใช่แซลมอนจืดบางทีมีแซลมอนจืดๆใช่ไหมอันนี้ไม่จืดแซลมอนดีมากอร่อยเหมือนกันร้านนี้ทำอาหารดีดูจาก รสชาติหลายๆอย่างทำอาหารเก่งมากชมแม่ครัวหรือพ่อครัวนะครับว่าสุดยอดจริงๆนะครับขนาดเป็นอาหาร Delivery แล้วยังรู้สึกว่าไม่ได้สั่ง Delivery มาทานอะลองทานไม่มีซอสบ้างดีกว่า อืม อร่อยมากเก็บไว้ให้ส้มทานอร่อยจริงๆอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับมีของหวานปะ
ไม่มีค่ะ วันนี้ไม่มีของหวาน
ห้าร้อย แปดร้อยพันหนึ่งถ้าใครสนใจสั่งจาก Hungry Hub นะครับผ่านเราเท่านั้นนะครับอยู่ลิงก์ด้านล่างนะครับก็ลองไปสั่งดูนะครับผมไม่ได้อะไรกับเขานะไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยเราแค่โปรโมท Hungry Hub ให้เฉยๆนะครับอ่ะอันดับหนึ่งผมทีโบเลย อันดับสองผมข้าวกับกะเพราข้าวนี้สุดๆเลยบอกเลยนะครับห้ามแย่งข้าวอันดับสามผมสปาเกตตี้ขี้เมา หรือว่าสปาเกตตี้กะเพราหมูคุโรโบตะนะครับแต่สำหรับผมผมเรียกสปาเกตตี้ขี้เมาหนึ่ง สอง สามนะครับอร่อยมากแนะนำนะครับใครอยากทานลองสั่งไปได้นะครับจำได้ไหมว่าเราต้องทำอะไรต่อ ฟักทองบ้านมึงสิ เฮ็ด เรื่องเล่าฟักทอง <coughs> ผมไม่สำลักทุกครั้งจริงๆนะเว้ยสมัยก่อนนะครับก่อนที่เมืองไทยจะฮิตบิ๊กไบค์กันเหมือนสมัยนี้ผมอ่ะอยากขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มากสมัยก่อนบิ๊กไบค์มันหายากโดยเฉพาะดูคาตี้ผมก็เลยไปซื้อดูคาตี้มาคันหนึ่งนะครับเก้าเก้าหกแล้วคลัตช์มันมีปัญหาคือปั๊มน้ำมันอ่ะมันมีปัญหาก็เลยต้องเอาเข้าไปซ่อมเหมือนเขาก็พยายามที่จะหาช่างเก่งมากช่างโคตรเก่งเลยก็ช่วยกันหาช่วยกันดูช่วยกันอะไรผมขับไปสยามเข้าเกียร์ไม่ได้เพราะคลัตช์ปั๊มน้ำมันมันเสียมีคนเนื้อคนนั้นดีมากนะครับเขาถีบผมกระเด็นเลยไม่ใช่นะครับถีบมอไซค์ผมนะครับจากสยามกลับไปรามคำแหงอะและอีกวันหนึ่งผมก็เลยรอเครื่องเย็นอะไรเสร็จเรียบร้อยมันก็ยังเข้าได้อยู่ก็เกียร์ได้ขับไปที่ อู่แล้วก็ไปทำจนเขาบอกอ๋อมันน่าจะเป็นที่ปั๊มเปลี่ยนทั้งอันเลยพอเปลี่ยนทั้งอันเสร็จปั๊บผมก็บอกว่าวันนี้เสร็จไหมเขาบอกเสร็จตอนเย็นเสร็จมามีร้านอาหารมาเปิดใหม่เป็นร้านอาหารอิตาลีผมก็เอ้ยงั้นไปกินร้านอาหารอิตาลีรอแล้วกันเขาบอกมีเมนูแนะนำนะคะเห็ดมาจากอิตาลีทอด กับกระเทียมลองไหมเท่าไหร่ครับประมาณสี่ร้อยกว่าบาทแต่มันดูดีไงแล้วผมชอบกินเห็ดจากอิตาลีนั้นด้วยเห็ดพอชินี่ผมบอกโอเคได้ครับสั่งมาที่หนึ่งผมกินอร่อยมากปกติพ่อผมทำอาหารอร่อยมากแล้วอาหารอิตาลีผมว่าวันนั้นอะอร่อยกว่าที่พ่อผมทำอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่สุดยอดมากเดี๋ยวต้องแนะนำให้มานะมอไซค์ซ่อมเสร็จผมก็ขับกลับบ้าน happy จอดบ้านผมตอนนั้นอยู่หมู่บ้านทารมที่รามคำแหงซอยเก้าผมก็เรียบร้อยดูทีวีเล่นเกมอะไรเสร็จนอนสามทุ่มนอนทำไมถึงนอนเร็วคนถามใช่ไหมเพราะว่ามันเหนื่อยพอไปอยู่อู่ทั้งวันอยู่อะไรมันดูนู่นดูนี่มันจะร้อนเหนื่อยมันกลับมามันก็เหนื่อยแล้วอาบน้ำอะไรเสร็จดูทีวีเล่นเกมก็นอนหลับ จบ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคนไม่คิดในใจว่ามึงไอ้ฟานมึงเปลืองเวลากูไปนอนไปประมาณสี่ทุ่มตื่นขึ้นมารู้สึกแบบอึดอัดตัวแบบ นอนไม่ได้แป๊บหนึ่งนอนไปสี่ทุ่มครึ่งตื่นเคยไปไหมนอนตื่นนอนตื่นอยู่ได้ไม่รู้เป็นอะไรแต่อึดอัดมากจุกอะอึดอัดเอออึดอัดอีกจะตายอะนอนได้ทีละยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงตลอดไปเข้าห้องน้ำก็ไม่มีอะไรออกมากินน้ำก็งงอะจนประมาณตีสี่เว้ยลุกไปเข้าห้องน้ำนั่งอยู่แป๊บหนึ่งเหมือนในหนัง Exorcist อะที่แบบไล่ผีออกอะอ้วกพุ่งแบบ เต็มกำแพงเลยอะโอ้โหผมแบบอาเจียนจนไม่มีอะไรเหลือแล้วจริงๆอะผมแบบเริ่มแบบภาพหลอนอะไม่ใช่ว่าเห็นนู่นเห็นนี่นะแต่สีมันเริ่มแบบมีสีเขียวสีส้มสีม่วงอะไรเงี้ยตามันเพี้ยนแล้วจิตแม่งไปแล้วไปหาหมอหมอบอกว่าโอ้โหนี่คุณเป็นอาหารเป็นพิษรุนแรงมากนอนคืนนึงกลับมาบ้านดันออกไปกินเหล้ากินเหล้านิดนึงเหล้าเดินทางจากกระเดือกลงไปถึงกระเพาะปั๊บผมปวดท้องแบบจะตายเลยเพื่อนพาไปส่งโรงพยาบาลอีกทีนึงหมอบอกว่าโอ้โหนี่หนักมากตอนนี้แบบติดเชื้อรุนแรงอ่ะเชื้อเกือบเข้าเลือดอ่ะเป็นติดจากเห็ดนั้นเขาคงแบบเก็บไว้ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยหนักมากจริงๆคือผมทานน้ำเข้าไปอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ ไม่ถึงนาทีอ่ะผมต้องไปปัสสาวะแล้วอ่ะร่างกายไม่ดูดซึมน้ำเลยไตจะวายอ่ะตอนนั้นนั่นแหละผมเลยแบบไม่ค่อยกินเห็ดกลัวนะครับนั่นแหละครับก็เป็นเรื่องเล่าทำไมผมถึงต้องเล่าตอนท้ายคลิปก็เหตุผลนี่แหละครับเดี๋ยวจะไม่อยากกินอาหารกันนะครับอ่ะขอบคุณมากนะครับและอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ยูมานี่มาถ่ายหนังกัน เรื่องอะไรแล้วก็ เรื่องอะไร
แพลตฟอร์มแพลตฟอร์ม
The Platform เคยดูป่ะ
โอ้โหก็จะดูอยู่
เหมือนป่ะเหมือนมากอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
มาอยู่
โต๊ะมา ต้องไปดูต้องไปดู
ขอบคุณนะครับที่มาชมวิดีโอผมนะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับตรงนี้เลยครับตรงพุงผมเนี่ยแหละครับนะครับแล้วก็ถ้าอยากดูวิดีโออื่นๆก็ดูได้ตรงไหนดีนะตรงนี้แต่ตรงนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ